แชร์สนั่น พี่ตำรวจเซลฟี่รายงานเมีย กลับบ้านช้าเพราะติดภารกิจช่วยควาย แชร์ว่อนในโลกโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า Puripan Suwannarat ได้โพสต์ภาพเซลฟี่รายงานภรรยาถึงสาเหตุที่ต้องกลับบ้านช้า ที่ต้องพาควายที่ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์พากลับคอกโดยมีข้อความระบุว่า วันนี้เข้าร้อยเวร สองศูนย์สอง สภ.เมืองสงขลา พี่กลับบ้านช้าหน่อยนะที่รัก ต้องพาควายออกจากอพาร์ตเมนต์ เอาไปเข้าคอกก่อนนะ งานนี้พี่ตำรวจไม่ได้แค่จับคนร้ายเท่านั้นนะคะ ควายก็ต้องจับด้วย หลังจากที่ภาพดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปนั้น ชาวเน็ตแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็น ชื่นชม พร้อมกับขำด้วยความน่ารักที่พี่ตำรวจมารายงานเมียล่าสุด เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปกว่า แปดพัน ครั้ง คนกดไลค์กว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ